ทีนี้พอกรณีของคุณอนุทินเนี่ยนะคะที่บอกว่ามีเอกสารด้านการข่าวคุณอนุทินถูกหมายหัว ปรากฏว่าโฆษกกอรมนค่ะพลตรีธรรมนูญไม้สดนะคะท่านก็ออกมาชี้แจงกรณีนี้นะคะบอกว่ากรณีเอกสารประมาณการภัยคุกคามด้านความมั่นคงในราชอาณาจักรที่ปรากฏชื่อของคุณอนุทินนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่ในรายงานนั้นแล้วก็มีการหยิบยกไปนำเสนอในลักษณะที่ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการแอบอ้างและแสวงหาผลประโยชน์กับสถาบันท่านบอกว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงซึ่งข้อมูลที่มีการนำเสนอไม่ครบถ้วนสมบูรณ์อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดต่อตัวบุคคลและหน่วยงานได้กอรมนขอยืนยันว่าคุณอนุทินไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการแอบอ้างหรือการกระทำใดๆอันเป็นการบ่อนทำลายหรือดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดจนไม่เคยมีประวัติหรือข้อกล่าวหาใดเกี่ยวข้องกับความผิดตามมาตรา 112 แต่อย่างใดนะคะท่านยังบอกด้วยว่าเนื้อหาในรายงานระบุเพียงแค่คำให้สัมภาษณ์ของคุณอนุทินเกี่ยวกับจุดยืนเรื่องมาตรา 112 ว่าทุกพรรคร่วมรัฐบาลเห็นพ้องต้องกันว่าจะไม่แตะและไม่สนับสนุนพรรคการเมืองที่มีนโยบายแก้ไขมาตรา 112 รวมถึงไม่สนับสนุนพรรคการเมืองหรือบุคคลใดที่มีนโยบาย แก้ไขมาตรา 112 นะคะตามเจตนารมณ์ของพรรคนะคะไม่มีข้อความไหนเลยนะคะที่เป็นการแอบอ้างสถาบันหรือเข้าข่ายกระทำความผิดตามมาตรา 112 ค่ะ